สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับนี่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมลายเพ้นท์หรือว่าลายหน้าใหม่นั่นเองนะครับผมก็จะมีกล่องสุ่มลายเพ้นท์สุดฮิตนะครับก็จะเป็นลายใหม่นะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่าลายมังกรนะสักมังกรว่างั้นนะครับดูดีครับตาแบบว่าม่วงๆตรงข้างนี้อันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีลายอื่นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับใครไม่มีลายไหนก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับอ่าลายไฟไม่มานะตาอัตนีไม่มานะครับผมเนาะก็กล่องละหกเพชรนะครับผมนี่นี่เลยนะครับคุ้มๆก็ก็เก้ากล่องเนาะโอเคมันก็จะเปิดใน stream นะครับผมเนาะแล้วก็ฝากทุกคนโหวตพี่บอมหน่อยนะครับศูนย์หกนะครับผม Free Fire Idol นะครับแต่ก็ไม่ได้หวังอะไรล่ะเพราะว่าน่าจะสู้คนอื่นไม่ได้นะคนอื่นเก่งจริงๆนะครับโอ้โหตอนนี้วันนี้ที่แปดละนะครับคนอื่นแบบไปไวจริงๆนะครับสำหรับ Free Fire Idol เนาะเราก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ชอบรอบนี้นะครับผมเนาะก็ไหนก็ใครเหลือโทเค็นก็ฝากไปโหวตพี่บอมหน่อยนะกันนะครับผมเนาะสำหรับ Free Fire Idol ตรงนี้นะครับโอเคอันอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีแค่กิจกรรมตรงนั้นนะครับแล้วก็โหมดโหมดไม่มีอะไรนะมีแผนที่คราฟแลนด์แล้วก็แอมเพจให้รีวิวไปแล้วเนาะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับก็ของใหม่มาวันนี้นะครับจันทร์อังคารไม่มีอะไรเลยก็เลยไม่ได้ลงอะไรให้ทุกคนดูเลยนะครับผมเนาะก็ยาวๆกันจริงๆนะครับช่วงนี้ก็ยังเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอเขาแบบมาทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมเนาะเดี๋ยวถ้ามาก็จะยัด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 มานะสำหรับกิจกรรมนะทุกคนต้องรอรอหน่อยนะครับผมเนาะก็เตรียมตัวเตรียมเพชรให้พร้อมนะครับเนี่ยเติมพงเติมเพชรเนี่ยนะครับครับโปรโมชั่นโปรโมชั่นเนี่ยสิเติมเกมนะครับรับของฟรีนะครับก็อย่าลืมเติมนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็มาสั้นๆแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากดูแบบสดๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน stream นะครับผมเนาะก็จะมีหมุนตรงนี้ให้ดูแน่นอนนะครับว่าเราจะหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสมมติให้ดูว่าเอ่อสมมติว่าเราจะเอาลายเพ้นท์สักอันนึงหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับอย่างลายใหม่ก็ร้อยหกสิบเก้าแอมเบสสามเก้านี่สี่เก้า สี่เก้าอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ อันอื่นๆอีกนะครับผมเนาะถ้าจะเหมาอะไรเงี้ยจะหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าหนึ่งหกโทเค็นไอ้หกเพชรอ่ะก็น่าจะได้สักอันหนึ่งนะฮะโทเค็นนะนะเพราะว่ามันมีที่แรกอยู่นะเป็นโทเค็นดินสอเห็นปะเออนะครับผมก็ รอดูได้เลยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอผิดพลาดและประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามและรับชมเนาะฝากทุกคนด้วยนะครับผมศูนย์หกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ